สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูในหน่วยการเรียนรู้ที่ 15 เรื่องต้นไม้ที่รักค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและลักษณะของต้นไม้ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็มีปริศนาคำทายเกี่ยวกับต้นไม้มาให้เด็กๆได้ทายกันนะคะ มาดูที่คำถามแรกเลยค่ะ อะไรเอ่ย เด็กๆนุ่งผ้าเมื่อชราเปลือยกาย ติ๊กตักติ๊กตัก เอ๊ทายได้ไหมเอ่ย คำตอบก็คือ ต้นไผ่ค่ะ คำถามต่อไปกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ต้นเท่าลำเรือ ใบห่อเกลือไม่มิด ลองทายดูนะคะเด็กๆ ทายได้ไหมคะ คำตอบก็คือ ต้นมะขามค่ะ ไปที่คำถามสุดท้ายกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ใบหยักหยัก ลูกรักเต็มคอ มะละกอก็ไม่ใช่ เอ๊ะ เด็กๆจะรู้ไหมนะ คำตอบก็คือ ต้นตาลค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องรู้จักและเคยเห็นต้นไม้กันบ้างแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าต้นไม้มีลักษณะที่แตกต่างกัน ทั้งที่อยู่บนดินและอยู่ในน้ำ ขนาดของต้นก็แตกต่างกัน ลักษณะของใบ ดอก และผลก็มีความแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับต้นไม้แต่ละชนิด และ ต้นไม้ยังมีชื่อที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เช่น ต้นกล้วย ต้นมะละกอ ต้นมะพร้าว ต้นไผ่ เด็กๆลองเดินสำรวจรอบๆบ้านของเด็กๆก็ได้นะคะ ว่ามีต้นอะไรบ้าง ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการเจริญเติบโต และสังเคราะห์อาหารด้วยตัวเองค่ะ ต้นไม้ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆดังนี้ค่ะ ส่วนแรกคือ รากนั่นเองค่ะ รากคือส่วนที่อยู่ใต้ดิน ทำหน้าที่ยึดลำต้น และดูดอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ ต่อจากรากก็คือลำต้นค่ะ ลำต้นมีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบและลำเลียงอาหาร ต่อมาใบค่ะ ใบมีหน้าที่สังเคราะห์แสงและสร้างอาหารค่ะ ดอกมีหน้าที่สืบพันธุ์ค่ะ และสุดท้ายผลค่ะ ผลมีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ดและใช้ขยายพันธุ์ค่ะ โดยทั่วไปต้นไม้จะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆเหล่านี้นะคะ และมีต้นไม้บางชนิดอาจจะไม่มีดอกและไม่มีผลนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดและสายพันธุ์นั่นเองค่ะ ต้นไม้แต่ละชนิดมีชื่อเรียกและลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ มีทั้งไม้ผล ไม้ใบ และไม้ดอก เด็กๆจะได้เรียนรู้ในคลิปต่อไปนะคะ ท้ายนี้คุณครูขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะ ที่พาเด็กๆทำกิจกรรมในทุกๆวัน และให้เด็กๆทำใบงานประจำหน่วยนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ สวัสดีค่ะ